ครับครับผม
เป็นไงบ้างคะเห็นมีเซอร์ไพรส์เนาะ
จริงๆแล้ววันเกิดปีนี้ ได้มี plan ไปทำบุญ
ค่ะ
ก็ได้ไปทำบุญ จริงๆแล้วมี plan ไปทำบุญทอดกฐินแต่ผมบินกลับมาจากต่างจังหวัด
อืม ค่ะ
flight delay ก็เลย กลับมาไม่ทันได้ทอดกฐินแต่ก็เลยได้ไปกับน้องนายแล้วก็ผู้จัดการ
อืม
ไป ได้ไปทำบุญถวายสังฆทานกันเพราะวันเกิดอะนะแล้วก็พอดีมันตรงกับวันที่วันทำบุญพอดีด้วย
อืม ค่ะ
อืม
แล้วก็ได้เค้ก
เออเห็นในไอจีเป็นเค้ก
วันเกิด ครับเป็นเค้กวันเกิด
อันนี้น้องนายทำเองเปล่าครับหรือว่า
สั่งมาโหจะทำเองเก่งไปไหม
<chuckles>
ได้ของขวัญเหรอลูก
อืมเขาเซอร์ไพรส์อะไรยังไงคะพี่
แต่ก็ต้อง ก็เซอร์ไพรส์เค้กอะเขาก็บอกเขาก็ไม่เคยสั่งมาก่อนนะนี่ก็เป็นครั้งแรกก็โอ้โฮเราก็ปลื้มน่ารักอะครับได้เค้กวันเกิดตรงวันเกิดด้วยเพราะปกติวันเกิดนี้ส่วนที่ผ่านมาหลายปีก็ถ่ายละครนะครับ
อืม อืม
อืมเขาเป็นคนแรกที่แบบอวยพรหรือให้ของขวัญอะไรไหมครับ
เป็นคนแรกที่ว่าก็ เป็นแรกๆอะครับเพราะว่าตอนเที่ยงคืนปุ๊บก็มีหลายคนที่ ส่งข้อความมาอวยพรนะครับ
อืม แล้วมีของขวัญพิเศษอะไรนอกจากเค้กไหมครับ
ปลื้มเลยไหมคะ
มีครับมีของเล็กน้อยอะไรที่น้องเขาให้มา
เป็นอะไร
ถามด้วยเหรอเป็นแว่นกันแดด <chuckles>
เออ เอ
อ๋อ
พอดี
อ
เขาก็เนี่ยเป็นคนใส่ใจเขาก็น่ารักเพราะพอดีผมเพิ่งทำแว่นกันแดดผมหายไป
อืม
เมื่ออาทิตย์ก่อนนี้เองครับ
เขาก็เลยซื้อ
อืม
ก็มีมาแอบถามผมเล็กน้อยนะผมก็ไม่
ให้
อืม
เก็ตแต่ก็
ชอบไหมคะ
นะครับ
เออ
อาชอบสิครับชอบใคร
อืม
ค่ะ
ให้ของขวัญเราชอบหมดแหละครับ
รู้สึกเราจะแบบประทับใจ หลายๆอย่างในน้องเออตัวน้องเนาะ
ตัวน้องมาก
ก็เป็นคนน่ารักครับใช่ครับ
คือเข้ากันได้ดีเลยใช่ไหมครับถึงแม้ว่าจะแบบอายุต่างกันอะไรอย่างงี้
เข้ากันได้ดีก็เข้ากันได้ดีนะครับก็อย่างที่บอกว่าดูใจกันไปอยู่เรื่อยๆนะครับเรื่องอายุต่าง คือ อายุต่างเนี่ยมันผมว่ามันไม่สำคัญเท่ากับว่าคนเราโดยนิสัยอะเข้า จูนเข้ากันได้หรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่บอกคนอายุใกล้เคียงกันก็ไม่ได้ว่าจะคบกันได้คือผมก็เคยคบกับคนที่อายุใกล้เคียงกัน
อืม
ทุกวันนี้ก็ไม่ได้คบกันคือผมว่าอายุอะมันก็
อืม
ไม่ได้สำคัญเท่ากับความคิด
อืม
นะครับ ทัศนคติข้อคิดเห็นที่ให้ตรงกันนะครับ
อืมแล้วมี
อะไรนะครับ
ยังปรับต้องปรับ
โอ้ต้องปรับก็ยังต้องปรับกันอยู่เลยเพราะว่าก็เพิ่งคบกันมาไม่นานอะนะครับมันก็ต้องปรับกันอยู่แล้วผมว่าโอ้โฮคนเราใช้ชีวิตถ้าคบกันมาใช้ชีวิตด้วยกันเป็นปีผมว่าก็จะเป็นการที่ยังไงก็ปรับกันไปเรื่อยๆอะนะครับเพราะว่าเราก็โตมาต่างพ่อต่างแม่เราก็โตมาต่างสังคมด้วยนะครับคือผมโตเมืองนอก
อืม
เขาโตเมืองไทยคือมันก็ต้องปรับไปเรื่อยๆ
อืม
ปรับจูนเข้าหากันแต่นี่คือสิ่งที่ดี ผมว่าถ้าคบกับใครแล้วเขาพร้อมที่จะปรับเข้าหาเราเราพร้อมที่จะปรับเข้าหาเขานั่นเป็นสิ่งที่ดีอะครับ
อืมเหมือนความหวานมันหวานขึ้นจนมีภาพหลุดออกมาจากกองถ่ายว่าเขากับพี่เคลลี่ไปตามเฝ้ากันที่กองอะไรอย่างเงี้ยมีป้อนขนมด้วย
น้องไปเฝ้าที่กอง
น้องมาเฝ้าที่กองไม่เคยครับมีผมแวะไปที่กอง
มีแต่ใช่
อ
ครับวันนั้นภาพนั้นืนานแล้วก็
ม
อืม
ถ่ายกับกองถ่ายก็ไม่ได้ ไม่ได้แบบแอบไปไม่ได้ปิดบังอะไรอยู่แล้ว
อืม
อืม
ที่กองเขาขอถ่ายผมก็ถ่ายอยู่แล้วครับ
อย่างน้องมีมาที่กองเราบ้างไหมคะปกติ
ยังไม่มีครับ
อืม
อันนี้เราไปรอรับน้องเพราะว่าถ่ายต่างจังหวัดอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
เปล่าครับวันนั้นถ่ายที่ลาดหลุมแก้วก็แวะไปหาคุณแม่เขาก็อยู่ก็แวะไปหาเฉยพอดีผมถ่ายละครอยู่ ศูนย์ส่งเสริมถ้ารู้จักอยู่ใกล้ๆกันนะครับก็เลยแวะไป
อืม คนในกองแซวไหมครับมีกรป้อนผลไม้อะไรอย่างงี้ด้วย
จริงๆถามพูดตรงๆนะ ทำถ่ายรูปด้วยแหละ ขอถ่ายรูปป้อนหน่อยดู
อ๋อ อ๋อ
อ๋อยุอะไรยุ
ก็ประมาณนั้นด้วยแหละครับ
อืม
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งภาพเป็นภาพที่เราไปห้างสรรพสินค้าเดินในชุดแผนกเด็กกับน้อง
ครับผมซื้อผมจำได้เลยครับจำได้ชัดเจนมากผมเห็นคนที่แอบถ่ายผมด้วย
เออจริงเหรอ
เออจริงเหรอคะ
ก็ไม่เป็นไรผม ไม่ได้คือเรียกว่าแอบถ่ายไม่ได้หรอกผมเดินอยู่กลางห้างอะครับถ้าผมจะไม่อยากให้ใครเห็นผมอยากจะปิดบังอะไรผมคงไม่ไปห้างอะใช่ไหมครับ
อืม อืม
แต่วันนั้นผมไปซื้อชุดเด็กให้ ลูกชายพี่หนุ่มคนขับรถผมครับ
อืม <chuckles>
<chuckles> ไม่ใช่ว่าเราอยากมีเองอะไรอย่างงี้กันใช่ไหม
เออ
ไม่ใช่
คนก็คิดว่าเราแบบว่าเอ้ยไปดูไว้ก่อนหรือยังไง
วันเกิดหลานพอดีก็เลยซื้อชุด
อืม เออ
ไม่ใช่ครับแล้วก็โทรศัพท์ไปถามด้วยว่าไซส์หลานไซส์อะไรน้ำหนักเท่าไหร่แล้วครับ
อืม ให้น้องเขาช่วยเลือกด้วย
อืม
ก็มีครับช่วยเลือกลายเพราะมัน มีลิงมีเสือมี
เออ
อืม
สารพัดครับ
เราซีเรียสไหมครับคนจับตามองทุกฝีก้าวเวลาจะเดินไปไหนหรืออะไรยังไง
อืม
โอ้โฮเป็นนักแสดงอยู่ในวงการมา10กว่าปีแล้วคิดว่าไม่มันไม่ถึงขั้นซีเรียสแต่มันก็มีอะครับมันก็มี เราเป็นห่วงทางฝ่ายผู้หญิงด้วยอะครับเวลาเราเจอคนมาต่อว่าคนมาพูดซึ่ง
อืม
เขาไม่ได้มาเขาไม่ได้รู้จักเราไม่เคยบางคนไม่เคยมาคุยกับผมไม่เคยรู้จักนิสัยผมแต่เขามาต่อว่าผมซึ่ง
อืม
มันเป็นเรื่องต่อว่าเรื่องส่วนตัวนะครับซึ่ง เราก็รู้สึก
อืม
ก่อนหน้านี้ผมบอกว่าผมเครียดนะผมยอมรับเลยผมเศร้า ถ้าเห็นผมวันนี้ก็อาจจะดูอีกแบบดูแบบดูสบายขึ้นเพราะผมคิดว่า เรากลับไปทบทวนไปคิดดูแล้ว
อืม
มันเป็นเรื่องส่วนตัวที่เราก็ไม่ได้ไปทำร้ายใครหรือทำให้ใครเสียหายก็ ผมก็อยากจะเป็นอย่างงี้
อืม
ผมเป็นคนที่เปิดเผย
ค่ะ
กับสื่ออยู่แล้วใครถามผมก็ไม่เคยปิดบังอะไรเพราะอย่างที่บอกเวลาไปเดินมาไปไหนมาไหนก็ไม่เคยแอบไปไหนอยู่แล้วอะครับ
อืม อืมแล้วทางน้องเขาซีเรียสกับข่าวนี้ไหมคะแบบ
ไม่ครับไม่ครับ
อย่างล่าสุดน้องเขาเหมือนโดนวิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องอายุแล้วก็คือแต่งหน้าเกิน
อืม
แต่งหน้า
กว่าเด็กอะไรแบบเป็นผู้ใหญ่ไปอะไรเงี้ยกับแต่งหน้าจัดอะไรเงี้ยเขามีมาปรึกษาหรือพูดคุยกับเราไหมครับ
แต่งหน้าเข้มไปนิดนึง
ไม่เลยครับเรื่องแต่งหน้าคือเขาอะมาสายนางงาม
อืม
เขามีเรื่องของการแต่งหน้าเพื่อ เขาเรียกว่าอะไรนะเวลาลงอะลงเรื่องการแต่งหน้าเรื่องการ
เมคอัพ เมคอัพ
present ของเรื่อง makeup ด้วยเขาเป็นแบบในการแต่งหน้าบ่อย
อืม
เพราะฉะนั้นบางทีที่เห็นน้องเขาแต่งหน้าเข้มเนี่ยก็คือเขาแต่งเพื่องาน
อื
นะครับ
ม
ส่วนตัวเราคิดว่าน้องแต่งหน้าเข้มไปจริงไหม
มันเหมาะกับแล้วแต่โอกาสอะนะครับคือ เขาแต่งหน้าปกติประจำวันก็ไม่ได้แต่งหน้าเข้มอะครับแต่บางทีสิ่งที่เราเห็นใน IG อย่างที่บอกเขามีการที่เขาเรียกว่าอะไร รีวิวเขาเรียกว่ารีวิวงานรีวิวเรื่องการแต่งหน้าเขาก็ เท่าที่ผมเคยเห็นเขาก็เคยเหมือนคุยโทรศัพท์แนะนำสอนเรื่องการแต่งหน้าด้วยนะครับ
เรียกได้ว่าเหมือน
แสดงว่าน้องเขาพอที่จะรู้กระแสมาบ้างใช่ไหมครับ โดนต่อว่า
ไม่ทราบครับถามมาผมก็พอเดาได้ก็
อันนี้เหมือนเขาแต่งตามลุคตามสไตล์ของแต่ละวัน
ไม่รู้อะครับผมไม่รู้ว่าอันไหนแต่ว่าถ้าถามว่ามีไหมมันมีอยู่แล้วเพราะเขามีรีวิวงานบ่อยอะนะครับรีวิวเรื่องงาน แล้วก็อย่างผมเท่าที่ผมทราบเขาก็ไปพวกงานที่เป็นแบบแต่งหน้า บ่อยคือเขาชอบตรงนี้เขาชอบในการแต่งหน้าในการ ทั้งเป็นแบบทั้งการสอนนะครับ
แต่
ก็โอเค
ไม่เลยครับ
ค่ะโอเค
เออ